ออมไนท์ Pokemon หมายเลข 138 ประเภทหินและน้ำ ในอดีต ออมไนท์เป็น Pokemon ที่เคยอาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึก ออมไนท์มีลำตัวสีฟ้ามีหนวด10 เส้น และมีเปลือกสีเหลืองที่ใหญ่อยู่ด้านหลังของมัน เมื่อออมไนท์ถูกโจมตี มันจะหดเข้าเปลือกของมันอย่างรวดเร็ว และร่างพัฒนาของออมไนท์ก็คือ ออมสตาร์ Pokemon หมายเลข 139 ประเภทหินและน้ำ ออมสตาร์มีลำตัวสีฟ้า มีหนวดหลายเส้น และมีเปลือกที่แข็งแรงกว่าออมไนท์ซะอีก เชื่อกันว่าการสูญพันธุ์ของออมสตาร์เกิดมาจากเปลือกด้านหลังของออมสตาร์ที่มีน้ำหนักมากเกินไปทำให้มันคล่องตัวได้ช้า และหาอาหารได้ยาก ออมสตาร์มันจะโจมตีเฉพาะเมื่อเหยื่อเข้ามาใกล้ ออมสตาร์จะใช้หนวดของมันเพื่อดักจับเหยื่อ และกัดเหยื่อด้วยพลังอันมหาศาล เขี้ยวของออมสตาร์นั้น มีพลังมากพอที่จะบดขยี้ก้อนหินได้ คาบูโตะ Pokemon หมายเลข 140 ประเภทหินและน้ำ คาบูโตะเป็น Pokemon ขนาดเล็กที่คล้ายแมงดาทะเล โดยคาบูโตะจะมีเปลือกสีน้ำตาลปกคลุมร่างกาย มีดวงตาสีดำขนาดเล็ก คาบูโตะนั้นมักอาศัยอยู่แถวชายหาด เชื่อกันว่าคาบูโตะเป็น Pokemon ที่เคยมีอยู่เป็นจำนวนมากเมื่อ 300 ล้านปีก่อน และร่างพัฒนาของคาบูโตะก็คือคาบูท็อป Pokemon หมายเลข 141 ประเภทหินและน้ำ เมื่อคาบูโตะพัฒนาร่างกายเป็นคาบูท็อป ร่างกายเริ่มวิวัฒนาการให้สามารถใช้ชีวิตอยู่บนบกได้ คาบูท็อปเป็น Pokemon สองเท้าที่มีโครงกระดูก ร่างกายส่วนใหญ่ของคาบูท็อปจะมีสีน้ำตาล ยกเว้นอกและหน้าท้องที่จะเป็นสีเทาอ่อน คาบูท็อปจะใช้เคียวอันแหลมคมของมันต่อสู้กับศัตรู ความเร็วในการว่ายน้ำของคาบูท็อปก็คือ 53 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาเหตุในการสูญพันธุ์ของคาบูท็อปก็คือ ร่างกายที่เคลื่อนไหวเชื่องช้าเกินไป พูเทล่า Pokemon หมายเลข 142 ประเภทหินและบิน พูเทล่านั้น มันมีปีกขนาดใหญ่และกรามที่แข็งแรง ที่เต็มไปด้วยฟันอันแหลมคม ร่างกายของพูเทล่านั้นปกคลุมไปด้วยสีเทาอ่อน และมีเยื่อปีกสีม่วงอ่อน เชื่อกันว่าพูเทล่ามีความสามารถในการฉีกลำคอของศัตรูได้อย่างง่ายดาย สามารถฉีกผ่านผิวหนังของ Pokemon ได้เป็นชิ้นๆ โดยเฉพาะ Pokemon ประเภทเหล็ก พูเทล่านั้น ชอบทำรังอยู่บนภูเขาที่มีความปลอดภัย และมีความเงียบสงบ และพูเทล่านั้นก็ยังมีร่างเมกาอีกด้วย ลิลีลา Pokemon หมายเลข 345 ประเภทหินและหญ้า ลิลีลา เป็น Pokemon ที่ค่อนข้างคล้ายพืช ลิลีลา มีหนวดสีชมพูออกมา 8 อัน ยื่นออกมาจากช่องเปิดที่ด้านบนหัวของมัน ภายในช่องเปิดสีดำสนิท มีดวงตาสีเหลืองอร่าม2ดวง นั่นก็คือดวงตาของมัน ร่างกายของลิลีลาจะปกคลุมไปด้วยสีม่วงอ่อน ในสมัยก่อน ลิลีลาจะอาศัยอยู่ในทะเลที่อบอุ่น มันเคลื่อนหนวดไปรอบๆเพื่ออำพรางตัวเป็นสาหร่ายทะเล เพื่อดึงดูดเหยื่อของมัน ลิลีลาสูญพันธุ์ไปแล้วเป็นเวลา 100 ล้านปี และร่างพัฒนาของลิลีลาก็คือยูเรเดีย Pokemon หมายเลข 346 ประเภทหินและหญ้า ยูเรเดีย เป็น Pokemon สีเขียวคล้ายพืช ที่มีเครื่องหมายสีเหลืองต่างๆบนหัวคอและลำตัวของมัน มีดวงตากลมสีเหลืองอยู่บนหัว ว่ากันว่า ดวงตาที่แท้จริงของมันถูกปกปิดไปในช่องว่างที่มืดมิดบนหัวของมัน รอบๆหัวของยูเรเดีย มีหนวดสีชมพู 8 อัน ซึ่งคล้ายกับดอกไม้เป็นอย่างมาก ยูเรเดียเป็น Pokemon ที่มีร่างกายหนักเป็นอย่างมาก เพื่อป้องกันคลื่นยักษ์ในมหาสมุทร ยูเรเดียมักสร้างรังในทะเลน้ำอุ่นที่มีความตื้น ยูเรเดียนั้นเคลื่อนที่ได้ช้ามาก เป็นเพราะว่าขาที่สั้นของมัน แต่ยูเรเดียนั้น สามารถยืดคอและหนวดได้ 3 เท่าของความยาวปกติของมัน ในการล่าเหยื่อของยูเรเดียนั้น จะใช้หนวดจับและละลายด้วยของเหลวที่เป็นกรดย่อยอาหารที่หลั่งมาจากหนวดของมัน อนอป Pokemon หมายเลข 347 ประเภทหินและแมลง ร่างกายของอนอปจะมีสีเทาอมเขียว และมีดวงตาทรงกลมขนาดใหญ่ มีกรงเล็บขนาดใหญ่ 2 อัน ด้านข้างลำตัวของอนอปมีปีก 8 อัน สีขาว ปลายสีแดง อนอปอาศัยอยู่ในทะเลสมัยโบราณเมื่อ 100 ล้านปีก่อน อนอปไม่สามารถเจริญเติบโตได้อีกต่อไปในมหาสมุทรในปัจจุบัน เนื่องจากองค์ประกอบของน้ำที่เปลี่ยนไป ร่างพัฒนาของอนอปก็คือ อามันโด Pokemon หมายเลข 348 ประเภทแมลงและหิน อามันโดเป็น Pokemon ครึ่งบกครึ่งน้ำ คล้ายกับกุ้งและตั๊กแตนผสมกัน ร่างกายของอามันโด ปกคลุมด้วยแผ่นหนาสีฟ้าอมเทา มีแผ่นสีเหลืองขนาดใหญ่ 2 อัน อยู่ตรงกลางหน้าอก และมีอวัยวะคล้ายปีก 3 อัน ยื่นออกมาจากด้านข้าง และอามันโดก็ยังมีกรงเล็บสีดำขนาดใหญ่ สมัยโบราณ อามันโดอาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำ อามันโดจะดำลงไปในมหาสมุทรเพื่อล่าเหยื่อ ปีกขนาดใหญ่บนหลังของมัน ใช้สำหรับว่ายน้ำ ในขณะที่เปลือกหนาของมันช่วยป้องกันไม่ให้ศัตรูโจมตี กรงเล็บที่แข็งแกร่งของมัน สามารถทำลายก้อนหินเจาะทะลุแผ่นเหล็ก และจับเหยื่อได้ กรงเล็บของอามาโดนั้น สามารถขยายหรือหดได้อย่างอิสระ อามาโดถือว่าเป็นบรรพบุรุษของ Pokemon แมลงบางตัว ซึไกโดส Pokemon หมายเลข 408 ประเภทหิน ซึไกโดส เป็น Pokemon ที่คล้ายกับไดโนเสาร์ มีลำตัวสีเทา และมีกระโหลกสีฟ้าอยู่บนหัว และมีหนามแหลม4อันอยู่บริเวณหัว เมื่อ 100 ล้านปีก่อน ซึไกโดสอาศัยอยู่ในป่าทึบ ซึไกโดสนั้น เป็น Pokemon ที่มีความฉลาดน้อยเป็นอย่างมาก และร่างพัฒนาของซึไกโดสก็คือแลมพาร์ด Pokemon หมายเลข 409 ประเภทหิน แลมพาร์ดเป็น Pokemon ที่คล้ายกับไดโนเสาร์ ร่างกายมีสีเทา มีกะโหลกขนาดใหญ่อยู่บนศีรษะ แลมพาร์ดจะมีหนามแหลมอยู่หลายที่ ตรงเข่า2อัน ตรงคอ2อัน จมูก2อัน และหัว4อัน จุดเด่นของแลมพาร์ดอยู่ที่การโจมตีด้วยหัวที่รุนแรง แลมพาร์ดสามารถล้มทุกอย่างได้การโจมตีเพียงครั้งเดียว มันชอบเอาหัวไปชนสิ่งต่างๆ เพื่อฝึกความแข็งแกร่งของมัน ทำให้หัวของมัน แข็งกว่าเหล็กซะอีก ซึ่งมันมีเท้าที่หนา เพื่อป้องกันไม่ให้ล้ม ตอนที่มันใช้หัวพุ่งชน สาเหตุการสูญพันธุ์ก็คือ ความโง่ของมันนั่นเอง ทาเทท็อป Pokemon หมายเลข 410 ประเภทหินและเหล็ก เมื่อ 100 ล้านปีก่อน ทาเทท็อปอาศัยอยู่ในป่าทึบ มีนิสัยชอบขัดหน้าตัวเองกับต้นไม้ หน้าของทาเทท็อป มีความแข็งเป็นอย่างมาก อาหารของทาเทท็อปก็คือ หญ้ากับพวกเบอร์รี่ และร่างพัฒนาของทาเทท็อปก็คือโทริเดป Pokemon หมายเลข 411 ประเภทหินและเหล็ก โทริเดป มีหัวเป็นสี่เหลี่ยม คล้ายกำแพง ร่างกายมีสีเหลือง มันเคยอาศัยอยู่เมื่อ 100 ล้านปีก่อน เป็น Pokemon ที่เชื่อฟังมนุษย์และเลี้ยงดูง่าย ใบหน้าของมัน มีความแข็งเป็นอย่างมาก สามารถต้านการโจมตีใดๆก็ได้ โปโตก้า Pokemon หมายเลข 564 ประเภทหินและน้ำ มีลักษณะคล้ายกับเต่า ลำตัวมีสีฟ้า มีกระดองที่ใหญ่ กระดองของโปรโตก้านั้นมีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก มันสามารถดำน้ำลึกได้ถึง 1,000 เมตรเลยทีเดียว มันจะอาศัยอยู่ในมหาสมุทร ร่างพัฒนาของโปรตอนก้าก็คืออาบาโกล่า โปเกมอนหมายเลข 565 ประเภทหินและน้ำ อาบาโกล่า เป็นโปเกมอนที่คล้ายเต่า มีลำตัวสีฟ้า และมีกระดองที่แข็งแรง อาบาโกล่า มักซ่อนตัวในกระดองคล้ายก้อนหิน เพื่อล่าเหยื่อ อาหารของอาบาโกล่าก็คือ ออมไนท์กับออมสตาร์นั่นเอง อาเคน โปเกมอนหมายเลข 566 ประเภทหินและบิน อาเคน มีลักษณะคล้ายนก ร่างกายของอาเคนประกอบไปด้วย3สีก็คือ สีน้ำเงิน สีเหลือง และสีแดง อาเคน มันมีปีกขนาดเล็กมาก ก็เลยทำให้มันบินไม่ได้ อาหารของอาเคนก็คือเบอร์รี่ ร่างพัฒนาของอาเคนก็คืออาเคออส โปเกมอนหมายเลข 567 ประเภทบินและหิน อาเคออส เป็นโปเกมอนที่มีลักษณะคล้ายนก ปากของอาเคออสเต็มไปด้วยฟันอันแหลมคม มันมีกรงเล็บที่แหลมคม พร้อมที่จะบดขยี้เหยื่อ ถึงแม้อาเคออสจะบินได้ แต่มันก็เชี่ยวชาญการวิ่งมากกว่าการบิน อาเคออสมักรวมกลุ่มในการล่าเหยื่อ จิโกลัส โปเกมอนหมายเลข 696 ประเภทหินและมังกร มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ ร่างกายมีสีน้ำตาล มีเท้าและศีรษะขนาดใหญ่ และมีฟันอันแหลมคม จิโกลัสมีนิสัยเห็นแก่ตัว ขาของมันแข็งแรงมากพอที่จะฉีกรถเป็นชิ้นๆ ร่างพัฒนาของจิโกลัสก็คือกาจิโกลัส โปเกมอนหมายเลข 697 ประเภทหินและมังกร มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ ร่างกายมีสีน้ำตาล และมีฟันที่แหลมคม กาจิโกลัส เป็นโปเกมอนที่ดุร้าย ขาของมันสามารถทำลายโลหะที่มีความหนามากๆได้ อามารุส โปเกมอนหมายเลข 698 ประเภทน้ำแข็งและหิน มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ มีสีฟ้าอ่อน มีคอและหางที่สั้นมาก เป็นโปเกมอนที่รักสงบ อาศัยอยู่เมื่อ100 ล้านปีก่อน อาศัยอยู่ที่ดินแดนที่หนาวเย็น เมื่อมันส่งเสียงร้องในตอนกลางคืน จะมีแสงออโรราโผล่ขึ้นมา ร่างพัฒนาของอามารุสก็คือ อามารูลูกา โปเกมอนหมายเลข 699 ประเภทหินและน้ำแข็ง มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ ลำตัวมีสีฟ้าอ่อน มีคอและหางที่ยาวมาก อามารูลูกาสามารถผลิตอากาศเยือกแข็งได้ถึง -240 ฟาเรนไฮต์ พันจิดราก้อน โปเกมอนหมายเลข 880 ประเภทไฟฟ้าและมังกร พันจิดราก้อน มีหางที่ทรงพลังมาก มันจะสร้างกระแสไฟฟ้าจากหางของมัน พันจิดราก้อนกินพืชเป็นอาหาร สาเหตุการสูญพันธุ์ก็คือ การที่มันกินพืชมากเกินไปจนไม่มีอาหาร พันจิลูดอน โปเกมอนหมายเลข 881 ประเภทสายฟ้าและน้ำแข็ง พันจิลูดอน มีลำตัวสีฟ้าอ่อน ตรงด้านบนจะมีแถบคล้ายหิมะปกคลุมอยู่ หางของพันจิลูดอนมีลักษณะคล้ายกับโมซาซอรัส พันจิลูดอนสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้โดยการขยับครึ่งท่อนบนของมัน สาเหตุการสูญพันธุ์ก็คือการเคลื่อนไหวของมันช้าเกินไป อูโอโนลากอน โปเกมอนหมายเลข 882 ประเภทน้ำและมังกร อูโอโนลากอน มีขาและขากรรไกรที่ทรงพลังมาก ความเร็วในการวิ่งของมัน สามารถวิ่งได้ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อูโอโนลากอนไม่สามารถหายใจบนบกได้ แต่สามารถหายใจใต้น้ำได้ สาเหตุการสูญพันธุ์ก็คือ ด้วยลักษณะทางพันธุกรรมของมันทำให้มัน ล่าเหยื่อได้ยาก อูโอจิโรดอน โปเกมอนหมายเลข883 ประเภท น้ำและน้ำแข็ง ร่างกายมีลักษณะสีฟ้าและสีขาว มีลักษณะคล้ายกับปลาที่เอาท่อนด้านบนกับท่อนด้านล่างมาเปลี่ยนกัน มันมีปัญหาเรื่องการกินเนื่องจากปากของมันที่อยู่ด้านบน ในการล่าเหยื่อมันจะแช่แข็งศัตรู สาเหตุการสูญพันธุ์ก็คือ การที่มันมีปากอยู่ด้านบนทำให้มันหายใจลำบาก และในการกินอาหารทำให้มันกินยาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปเกม่อนฟอสซิลนะครับ อาจจะมีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีคอนเทนต์ที่อยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับโปเกมอนหรือว่าการ์ตูนเรื่องอื่นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ